เฮ้ย pikachu น่ารักจังเลย
เสร็จเราโปเกมอน
อย่าบอกนะมันจะ
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
โอ้โหนี่มัน siren Head หัว pikachu อ่ะยังดูน่ารักอยู่เลยอ่ะ มันจับเจ้าพวกสกีบิดี้ไปแล้วอ่ะวายร้ายจะแปลงเป็นวายร้ายกว่านี้อีกเหรอ
เรียบร้อย คิดจะสู้กับข้าเหรอ ไปฝึกมาใหม่ พวกข้า มันแก๊งวายร้ายอยู่แล้ว
อ้าวนี่เป็น Siren Head หัวโกสไรเดอร์อ่ะไฟลุกเลย
มาจับซะดีๆ
อ้าวประตูวาร์ปมันดูดมนุษย์หมาป่าไปด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
นัชชามาแล้วค่ะ
วิ่งหนีไปก็เท่านั้นแหละ
อ้าวไดโนเสาร์เราแตกตื่นอะไรเนี่ยเจ้าทีเล็กวิ่งหนีอะไรล่ะเนี่ย
พี่มาและน้อง อยู่ไหนไดโนเสาร์น้อย
ประตูมิติมันมาอีกแล้ว
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ เจอข้าหน่อย เรียบร้อย กินแล้วนะเจ้าไดโนเสาร์
มันมาจับไดโนเสาร์เรากินอีกแล้ว
อร่อยงำงำงำ มาจับซะดีๆ
อ้าวประตูวาร์ปมันดูดมนุษย์หมาป่าไปด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
เรียบร้อย
อย่าบอกนะว่ามันจะดูดไปแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดอีกแล้ว
พี่มาและน้อง
นี่มัน
ฮ่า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 
เหล่าสกีบิดี้วายร้ายนี่นะ เฮ้ย pikachu น่ารักจังเลย
เสร็จเราโปเกมอน
อย่าบอกนะมันจะจับโปเกมอนสุดน่ารัก
มามามา มาโกสไลเดอร์
ไปแปลงเป็นสัตว์ประหลาดอ่ะ
เรียบร้อย
มันจับโปเกมอนโกสไรเดอร์ไดโนเสาร์เราไปแปลงเป็นอะไรเนี่ย
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ เจ้าแบทแมน
มันดูดซุปเปอร์ฮีโร่เราไปอีกแล้ว
มา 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 มา
ขนาดหุ่นยนต์ออปติมัสมันยังดูดไปเลยอะ
เรียบร้อย
ว่าแต่มันจะดูดไปทำอะไรกันล่ะเนี่ย
พี่มา และน้อง
นี่มัน Siren Head หัวแบ็คแมนนี่นา
ฮ่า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  พวกข้า มันแก๊งวายร้ายอยู่แล้ว
อ้าว นี่เป็น Siren Head หัวโกสไรเดอร์อะไฟลุกเลย
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
โอ้โห นี่มัน Siren Head หัว pikachu อ่ะ ยังดูน่ารักอยู่เลยอ่ะ
ฮ่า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  ผมบวกลุย
นี่มัน Siren Head หัวเดอะแฟตเลยเนี่ย
คิดจะสู้กับข้าเหรอ ไปฝึกมาใหม่
โอ้โห ขนาดหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์อ่ะ มันยังจับเป็น Siren Head เลยอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หมายจับซะดีๆ
มันจับเจ้าพวกสกีบิดี้ไปแล้วอ่ะ วายร้ายจะแปลงเป็นวายร้ายกว่านี้อีกเหรอ
เรียบร้อย ฮ่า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 
มันจะแปลงเป็นอะไรล่ะเนี่ย
พี่มา และน้อ
โอ้โห
ง
นี่มัน
ฮ่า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 
แก๊ง Rainbow Friends นี่นา
ไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน
โอ้โห Rainbow Friends นะทุกคน
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
ดูเจ้าสีพิงค์สิ
ฮ่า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 
ปากใหญ่น่าดูเลยทุกคน
พี่มา และน้อง
เจ้าตัวนี้ปากแหลมคมน่าดูอ่ะ ไดโนเสาร์รีบวิ่งรู้หรือยังเนี่ย
เจ้าพวกนี้ มันน่ากินกันซักจริงๆเล
ประตูมิติมันเปิดออกมาจับพวกสัตว์ประหลาดแปลงร่างหมดแล้วนะไดโนเสาร์รีบหนีอย่างด่วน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 
ย เสร็จ แล้วเสร็จแล้ว
มาแล้วประตูมิติ
วิ่งหนีไปก็เท่านั้นแหละ
แย่แล้วไดโนเสาร์โดนสวบไปแล้วอะ
มามามา มา
แล้วนี่มันแปลงเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย
มาจับซะดีๆ
มันแปลงเป็นสัตว์ป่าเหรอเนี่ยไดโนเสาร์เราอะนะ
เรียบร้อย
แย่เลยอะไดโนเสาร์เราถูกแปลงเป็นสัตว์ไปหมดแล้วอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อย่าบอกนะว่า
มามามา มา
สัตว์ป่าเมื่อกี้มันจะแปลงร่างอีกรอบนึงเหรอเนี่ย
เรียบร้อย
แล้วจะแปลงเป็นอะไรได้อีกนะเนี่ย
พี่มา แล้วน้อ
โอ้โห
ง
นี่มันพิกกี้ Roblox นี่
พวกข้า มันแก๊งวายร้ายอยู่แล้ว
เจ้านี่ดูน่ากลัวมากเลยนะทุกคน
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
ซอมบี้
ฮ่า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  พร้อมบวกลุย
ยักษ์เขียวเหรอเนี่ยยักษ์เขียวจริงๆด้วยตัวเป็นๆเลย
คิดจะสู้กับข้าเหรอ ไปฝึกมาใหม่
ปลาสัตว์ประหลาดชัดๆตัวเป็นปลาขาเป็นคน ไปก่อนดีกว่ากดติดตามให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบาย